ซื้อแบะมาถ่าให้เขาโดยเฉพาะเลยเนี่ย เออ มาก็ดีใจอยู่หมู่มาเต้นเมื่อคืนนี่ถึกนึงเนาะ แล้วงานแล้วโอ้ ไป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  เอามาพี่กรน้ำใหญ่ฮะ
บ่ข้อยซื้อมาฝาก
สบายดีครับผม ซ้ำสิเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
บ่ได้เป็นเบียร์ได้เป็นไทยอะไรบัดนี้
เป็นผู้สนับสนุนรักก็คือแบะตัวหนึงไอ้ตุ้ยกลางหน้าเฮา
แต่ผู้สนับสนุนนำแม่น บิ๊กใหญ่
บิ๊กใหญ่
จบหนังบ่สิเป็นหนังเลย
<laughs> มันยาก
นั่งสันเลย
มันไร กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุภูสุขคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องโอ้ <laughs> อีน้ำหยาดยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องsit2s4เด้อ หลังจากที่ นับถอยหลังกันไปเมื่อคืนนี่ก็ เลยเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยเนาะก็เลยมา ต้อนรับปีใหม่อีกเทื่อนึงก็คือไอ้ตุ้ย มาเยี่ยมยามเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ได้ซื้อแบะให้ตัวหนึงเนาะทุกคน เพิ่นว่าเพิ่นออกตอนไอ้บิ๊กสิออกน้ำว่าซะเฮาเป็นออกสายตูดบ่แม่นเนาะมื้อนี้ก็ฉลองเนาะวันที่1เดือน1เนาะปี2024สบายดีปีใหม่เบิดสุผู้สุคนเด้อบัดนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลา4โมงแลงแล้วเนาะหลังจากที่นอนพักผ่อนไปแล้ว เนาะทุกคน ไอ้ตุ้ยเพิ่น ซื้อแบะอันนี้แบะเลยนี่กระสอบ แต่ว่ายังถาคนขาอยู่เนาะ สบายดีเด้อไอ้ตุ้ย
สบายดีสบายดีเนาะ
บ่เห็นติเนาะ
สวัสดีบาซิตและ FC บาซิตเนาะ
ข้อย FC เจ้าคือกันแหละ
เออ คือว่าโดนนานบ่ได้มาหาทีมงาน
โดนนานบ่ได้มาพ้อกัน
เป็นเกือบระยะเดือนหนึ่งเลยเด้ แต่พุ่นแหละแต่ปล่อยเพลงปล่อยรังสรรค์ไปมันก็มิดเลยเนาะ
เมียดเลย <laughs> กลับมา comeback คืนเนาะ
แต่ว่ากลับ comeback คืนเพราะว่าช่วงนั้นก็เวียกหลายแหน่แล้วก็ แม่ทั้งครอบครัวก็
เออ
ยุ่งยากแหน่เนาะ
ยุ่งยากอะมัน
บ่สำบายก็เลยว่าเลื่อนเวลามาทีมงานเนาะแต่ว่าก็
บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเข้าใจเลย
คิดฮอดคือเก่าหั้นแหละทีมงานเรา เคยอยู่เคยกินเคยกินนำกันก็จะได้ก็คือเก่าหั้นแหละ
เออ
ก็ไปมาหาสู่คือเก่าพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ฉลองเคาน์ดาวน์นำกันจนจอดแจ้งเนาะ
แจ้งเนาะ
แล้วก็กลับมานอนมาแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าตั้งแรกก็เอาแบมาจัด
วันที่ 1
ฉลองปีใหม่อีกบาดหนึ่งเนาะ
เออเอา
เดี๋ยวมารอท่าว่าไผสิมาแหน่มาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีปีใหม่เด้อตุ้ยเด้อ
เออสบายดีปีใหม่เช่นกันเนาะอยู่ดีมีแรงเอ
เอ้ย
อ
<laughs> มีหลายคนอยู่เนาะที่สิมาวันนี้ก็
งานที่มีหลาย
ได้ยินว่าเนาะว่าซั่นแต่ว่าถ้าเบิ่งเนาะว่าไผสิมาแหน่เนาะหรือว่าเขาสิผิดนัดบ่ก็บ่ฮู้คือกันเอาเนาะทุกคนถ้าเบิ่งตอนต่อไป ตอนนี้กำลังท่าทีมงานอยู่ เจ้าของเรือนก็นอนท่า แดกๆอยู่ <laughs> บ่กับสายกลาง นั่งถาเนาะนั่งถาซื้อแบะมาถาให้เขาโดยเฉพาะเลยเนี่ย
คือว่าถา
เออ
กินถาจะกินเลย
ไม่ได้ให้เขามาถากินอย่างเดียวเลย แต่ก็ยังบ่ทันมีไผมาเลย <laughs> ตายอีกจักหน่อยเนาะ จักไผสิมาแน่แหละ
เขาว่าแล้วเราบอกว่าถ้ากลุ่มแล้วเราบอกไง
<laughs> แล้วเดี๋ยวบอกแน่อีกโอ้ยตาย โอ้มาหอดแล้วมือสังหารเฮา ไป ลุยเลยมันสิคำ
ไปเอามีดไปเอามีดครับอะไรไป
ไปดิ
สร้าง
สบายดีอ้ายแบทแมนเด้อ สบายดีเฮ็ดติ
สบายดีสบายดีสบายดี
เออ อ้ายแบทแมนเนาะ เป็นมือสังหารเนาะอ้ายแบทแมนมา ฮ่า โอ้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  เอาเลือดบ่อ้าย
เบาเบาเหรอเบา
เอาแหละเออเอาไว้ก็ดีคือกัน
ตายชื่อ สร้างมันลงไหนวะหนัง
ได้อยู่ติ
ลงไหนแล้ววะ
เออ
ตัวใหญ่ตัวไหนวะ
เออก็ส่ำหนึ่งแบบ
ประมาณ10 ปลายโลเลยนะ
7 โล
เอาอันมีดเฮา ไปเพิ่นเป็นมือสังหารให้เนาะเขาไปหับมาโดยตรงเลย
เอามาทุก
<laughs>
ใส่แต่เกลือ
เกลือก็อยู่หั่นแต่ว่า พี่เกลืออยู่พี่
ตามเดี๋ยวไป เกลือเดี๋ยวไป
ถือว่าเสียนนะเนาะเพิ่น ตายมาหลายศพแล้วฮะ แบะดอกเลยก็ได้ อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อตอนปาดเด้อทุกคนเพราะว่ามัน บ่งามปานใดเนาะ มาเนาะทุกคนโตเบะ ที่ถ่ายเบิ่ง บ่พันดราม่าเด้อทุกคนเด้อมันเป็นของกินของอยากเนาะ
เย้เย้
คันเราบ่กินมันเราก็ตาย
ไปจับให้เนี่ย
แน่
มาโตโต มาย่อนี่ ปาดข้อเลยวะ
เนาะทุกคน เดี๋ยวถาเบิ่งตอนคั่วแล้วซะ
จับย่อนี่ปาดข้อมันจับข้อนี่
หลังจากที่กินแล้วเนาะ หน้าที่ของเจ้าของเรือนก็อนามัยเอง ตอนมาก็ดีใจอยู่หมู่มาเต้นเมื่อคืนนี่ถึกนึงเนาะ แล้วงานแล้วโอ้ อนามัยเองเบิด
จูดเลย
เออเดี๋ยวสิลากไปจูดให้เด้อ
นะ กับฟุ้ยนี่
เออโอ้จูดในฝุ่ยเด้อ ไปตุ้ยมาหามเอา เราต้องทำหน้าที่ก่อนติ มาหามก็ได้ลาก อนามัยซอยเนาะพอกินแล้วเนาะคืนนี้ก็ต้องอนามัยได้เว้ย
เขาเอิ้นว่าขี่แล้วก็ต้องเมียนเนาะ
เพื่อนสวนเหรอ เออ
คันขี่บ่เมียนก็บ่ได้อีก
อนามัยซอยกัน เราก็ให้มากินอยู่เพื่อนเรา
เออโอ้ผู้หายแห้งเลยเจ้า คงคอย
จูดใส่ฝุ่ยนี่บ่ล่ะวะ
แม่นจูลงฟุยเลยเหรอแต่ว่าแก้วบ่เอาเลย แก้วบ่เอาแก้วแยกใส่กระสอบต่างหาก
เขาว่าจูดอยู่หั่นก็ได้นะ เนาะ บ่
แล้วแต่ว่าเนาะ
มันจึงบาเดียวว่าดอกไปเอาไปจูดอยู่พุ่นละ
แก้วหันเก็บออกต่าง
บ่
ไป
โอ้เนาะ
เป็นเฮือนส่วนรวมเด้จุดสุมเฮาก็
เงินส่วนรวม แม่น บ่ข่อยมาแต่เทื่อข้อยก็อนามัยให้เพิ่นอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้ถ่ายซื่อๆ
แม่น อืม
เราบ่ได้เตะแสงเด้
กันนั่นแหละมาแต่ละเทื่อ
บ่แม่นว่าโอ้ทีมงานจานซีดมากินอยู่เรือนบ่เห็นอนามัยจักเทื่อเนาะโอ้ก็เฮ็ดอยู่ทุกคนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายช่วงนั้น
แก้ว
สิว่าเห็นแต่ตอนกินเนาะตอนถ่ายบ่เห็นบ่แม่นนะ ก็เฮ็ดอยู่เนาะอนามัยซอยอยู่
แก้วนี่เก็บใส่กระสอบต่างหาก
โอเค
บ่ได้มันขูดบ่ได้แตก
เอ้จันจอนก็มาแล้วเนาะ
อันตราย
ทีมงานคอยทยอยมาเนาะทุกคนเนาะ ทางเมียนเฮาก็เมียนเด้อชื่อไอ้ตุ้ย มาแต่ไกลก็บ่แม่นว่าสิรอดเด้ เมียนนำคือกันเนาะ ถือว่าเฮ็ดซอยๆกันไป
เออก็ ช่วยกันไปนั่นแหละ
อืม
ก็ มันก็เป็นที่จุดสุมของเรานี่
เออ
เรามี ส่วนร่วมนำกันเราก็ต้องเมี้ยนนำกัน
อืม
กินก็กินนำกันเมี้ยนก็เมี้ยนนำกัน
แม่นแหละ
เพื่อความสะอาดของเราเองนี่
ลุงของลุงบิ๊กบ่
เสร็จแล้วไปอีก
ข่าวว่านะ
เอาข้าวนี่มา
จีบประเดือนเนาะ
เอาข้าวนี่มาใส่อีก
ได้ยินแว่วๆอยู่นะ
บ่
แม่นบ่ล่ะแม่นความจริงบ่ล่ะ
บ่ว่า ก็อยากอยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่น
เออ
เพิ่นสิมักหรือบ่
สิมักหรือบ่เนาะเพราะว่าเราก็
เฮ้ยลองดู
กาแฟตัวบ่แม่นว่านี่เด้อกาแฟนี่เดี๋ยวสิว่าติดถุงนะเพราะว่ามื้อวานนี่จูดผุก็เลยยังอยู่คาในถุง <laughs> บ่ได้สูบบานสูบยาดอก
ที่จริงก็แม่นอีหลีหั้นแหละ
อ่ะอนามัยซอยลุงบิ๊กเนาะตัวนี้เนาะอนามัยเฮือนซอยลุงบิ๊ก
ไม่สวยลูก
แล้วมันจะบ่ปาด
ซอยก่อนแล้วเนี่ย
ไป เอามาพี่ก่อนน้ำใหญ่ฮะ
บ่ข้อยซื้อมาฝาก
<laughs> ซัมเวะคือเก่าเนาะทักทายสบายดีคำเบะเด้อ เบะ โอ้ไปบ่สนกันเลยเว้ย โอ้ใช่คำเบะเบะโอ้ยังพอเด้ออยู่เว้ย ซัมเบะมันไงนะซัมเบะ โอ้ซัมเบะ ซัมเบะนี่สิมีอยู่ทุกคลิปเนาะในของข่อยเนาะ มีทุกคลิปของข่อยเลยได้ซัมเบะ โอ้โอ้โอ้ ไป ซัมเบะเนาะโอ้นางเผาเผาพอคักแน่เว้ย นางเผาพออย่างเดียวเลย อ่ะตอนนี้ก็
เขาเฮ็ดง่ายๆหนึ่งเนาะ
ทีมงานก็เริ่มทยอยมาแน่เลยเนาะ โอ้เต็มยศเลยเหมือน
มันจะเทเด้
รอเป็นรอแบบ เริ่มทยอยมาแน่เลยเนาะแต่ละคู่สองคู่
ย่าให้มันโต
นี่คือเจปูเซแนลเนาะ เจปูก็เต็มยศมา อ๋อ ยังไผอีกสิมาเนาะก็ถาเบิ่ง
มาแล้วใช่ดิ
ขอน้ำใหญ่แล้ว
อ๋อสบายดีบ่เจิดเด้อ
สบายดีครับผม
ขึ้นออกไปแนวเดียว
ซ้ำสิเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
บ่ได้เป็นเบียร์ได้เป็นไทยแล้วบัดนี้
กินลำไยสวยสะ
คนไทย
เราจะเป็นไทยแล้วนะ
ลำไยปลูกอยู่ละ
เราจะไปประเทศไทยแล้ว
ดังไฟดังไฟ
มาถอกันไหนที่เนาะ
บ่
นั่งเลยเนาะ
อันนี้เป็นคนดังเลย
คนดัง
นั่งตลอด
คนดังของแท้
ดังตลอด
แต่ว่าท่านมีชื่อเสียงชื่อเสียง
มีคือการเขาก็เอิ้นอยู่ดิซาโดซาโด มีทั้งสื่อทั้งเสียงออก
โน่นนี่
ซาโดดังไฟซาโดดังรถ นี่แต่ซาโดก่อนนั่น
มาถอดลงหน่อยนะ
แต่ว่ากับซาโดปิ้งซีนว่า แต่ที่บริกินแล้วเนาะ
ข้อย บ่อยากปานใดแต่สิเลยนี่บ่แม่นว่าเว้าอันนี้นะ
ซาโดนี่ยามบ่มีสกลนี่ก็มีแต่ซาโดนี่แหละ
ซี้นกินหลายแล้วมันก็เลยแบบ ตั้งทรงสิขึ้นแหน่ ดังไฟนะปิ้ง
จะต้องปรับอ่ะนะ
อ๋อเบื้องหลังเนาะเบื้องหลังยูทูบเบอร์
บ่ ออโต้แล้วดีแล้วแหละกระยามัน
เพิ่นก็สิมากินอยู่ไร่นาตากา
เพราะว่าคนจับเขาเปลี่ยน
บ่ได้ปิ้งนะทุกคน
โอ้
มันสิบ่ได้รสชาติแบบ
เลยเด้ อย่า
มันครับ
ก็หลายช่องเติบเนาะ
ให้มันคือโทรศัพท์ที่สุด
จำฝน
ที่
ลองรุด
ก็มองนี่แหละคือ
มาถ่ายเนาะ
มาเนาะ
โทรศัพท์ที่สุด
โอ้หลายช่องอยู่ เบื้องหลังเขาเนาะซ้ำซ่าเขาเฮ็ดแบะแล้วเนาะ มาถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศช่องแม่น้องนิต้าบ่ช่อง สาวเดือนแดนหนาวช่องตูสาวปากเซ ช่อง chakde แต่ก็ช่องอ้ายตุ้ยกลางนาคือเก่ามาถ่าแต่เว็นๆพู้น <coughs> โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตอน เขากินแบะพู้นเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆซื่อๆ
ไม่
เบื้องหลังเขาซื่อๆ ซาโดก็ดังแล้วแหละเนาะถ่าแต่ซี้น
นั่งแล้วแล้ว
ไปหาเอาซี้นมาใส่ที่บัดนี้ ซี้นอยู่ไหน
สินอยู่ไหนหมดแล้วสิน
ไปเอามาแล้วเขาเฮ็ดแล้วเลย เขามอบหน้าที่ให้เจ้าตัวนั้น นี่ก็มอบหน้าที่กินอย่างเดียว
โอ้มีเซฟต่างหากแล้ว
ไอ้เขียวเนาะ
ก็นั่น
คำมือตื่นตามาแล้วเนาะ
ตะเวนตกดินแล้ว ได้เวลาดินี่
สายตู่เท่ากับยังท่านมาท่านครบเนาะยังสิบ่าวสีบ่าวกอยบ่าวดีมาบ่
เตรียมพร้อม เออเนาะคือบ่ทันมาเนาะ
บ่ทันเห็นเนาะจักเขาสิมาไหนเดี๋ยวย่านเขาดุกบ่ได้เนาะพอนะ ก็ถ้าเบิ่งไปนำกันก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะอ่ะ
จุกโบกวะ
โซโหดเนาะทุกคนเนาะ
ในขณะที่ นั่งถาปิ้งแบะเนาะเพิ่นก็โซ่สกิลการ
แน่ๆๆๆบ่จบแล้วบ่
เล่นหมากปอกแปกเนาะ เอาเฮ็ด
แหม
โอ้ นี่ฮะ
อันนี้เฮ็ดให้เบาๆซื่อๆนี่บ่ได้เฮ็ดแรงอย่าเจ็บมือ
บ่ผิด บ่ผิดขาดเนาะ บ่ผิดขาดในการ อันนี้มาแต่ที่สองนี่อยากบ่อยากได้เด้อทุกคนเด้อครับ
<laughs> อย่าฝ่าเว้าดิ
นี่
แต่น้อยกว่าเก่า
จานจองเฮาเนาะตอนนี้
ข่อยตูดในเรื่องของเจ้าบ่
เออโอเค
อยากกินอ่ะ
เออ
มาตูดโดยเฉพาะเนาะ
ตูดเป๊ปซี่อีกแล้วพี่น้อง
ตูดจอกเดียวกัน
คุณใส่ยาพิษหรือเปล่า มันหวานจังเลย
ลองกินอีก <laughs> ลองกินอีก มันยังบ่แน่ใจว่ายาพิษด้วย
คุณใส่ยาแก้พิษเหรอ
แก้พิษ
อันที่สองทำไมผมเศร้า
มันแซ่บ โอ้สบายดี PK Channel เนาะ
สบายดีฝากไปติดตามเด้อ
ไปสิฝากไว้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้โห ตัวเอง
คอแตกเลยเนาะว่าสิโซ่สกิล
ตีเดี๋ยวมันตีดเฟื่อง
เออแม่นั่นน่ะต้องเฮ็ดสูงๆนะ
อ่ะนั่งตาต่อไปปิ่งแบะเฮา
สั่นได้มันถึง
มีหนัก
ออกแล้วออกแล้ว
คือจินประเดือนเด้อนี่เด้อ
ผมว่าจิ้นได้ก็สิเอาอีหลีเลย
มันไปหอดมันไปหอดเถื่อนของคุณเขาก็เลยแบบ
ผมบ่มักได้จิ้นเขาเอาแท้เลย
เออได้ยินบ่ประเดือน
ก็นำกินมากมาโอ้ยมันอยู่เพื่อน
ประเดือนแล้วก็โอ้แล้วก็เนาะ
น่ะ
ไปก็อยากกินแล้วดาวเลย
ใครก็อยากเลี้ยงลูกคอยเนาะ
เอาตุ้ยนี่มาแค่อันเนี้ย
อยากเลี้ยงเนาะ
เออบัดนี้สลัดซิดแล้วเด้เปิดโต๊ะเลยว่ะ
ประเดือนเปิดโตไปละเกม
เกม แล้ว
ตุกติ๊กบ่ได้เด้อ
เบิดแล้วบัดนี้
เป็นโอกาสของบ่าวตุ้ยเนาะ
แม่นแม่นมีโอกาสแล้วเด้
เด้นั่งข้างกันนี่เอาเบิ่งฮะหยอดเบิ่งจมูกจักไดฮะเอาลองเบิ่งลองเบิ่งหยอดเบิ่งจมูกจักไดนี่บ่กล้าบ่กล้า
บ้านเขา
บ่ทันสิ้นเหรอ
บ่ทันสิ้น
เออเอาอยู่ไปโดนๆเนาะ
อย่าพาตี้
บ่ทันว่ากันเด้
บ่ได้ว่าเออไอ้เขียวสู้เบิ่ง
บ่ได้ว่า
<laughs> บ่แม่นแล้วไอ้เขียวอ่ะ
แบบว่ามันอันนี้เด้มันตัวนั้นมันอยากหนาเรือม
เจ้าต้องซื้อบักน้ำใหญ่มา
เอาบ่
มื้อละโล2โล
หมอจอน
ผมไปได้บ่ได้อีกไปเอาของ
เปลี่ยนเออเปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนคาแรคเตอร์ใหม่เป็นหมากอีสัง
จอนมาบ่ได้อีก
เป็นซื้ออีสังมาอันซั่นบัด
เป็นซื้อลำไย
เอออันใดจะสิซื้อหยังบัด
เงาะ
<laughs> บ่ต่างกันเลยบ่ต่างบ่ต่าง <laughs> คันเอาหมากเงาะเด้อ
เอาทุเรียนซะ
โอ้เนี่ยมันแพงเนาะ
เออมันจังแบบว่า
ได้ก็ได้นะข่อยหัน
มันบ่มียามมันบ่ดอกมา
เออคันบ่
อะไรจะก็บ่ได้มา
เออคันบ่ได้ทุเรียนนี่มันบ่ได้มา
บ่ได้มาอีก
ยามมา
บ่ถึงว่าถึงสิบ่ได้ทุเรียนเฮาก็มาเรียนมือก็ได้
นี่เฮ้ย
เอาจีนังเด้ตะโนดตะโนด
โอ้ยยำจนแขวเหียนเลยผู้ใด
เพราะว่าปากซองมันอากาศหนาวต้องเอานั่งมาจีพิงไฟเด้มันจะอุ่น
นั่งข้างๆกันบัดนี้เนาะมันหนาวแต่ก็นั่งข้างกันจีนังทุบหลังปะปะปะทุบหนังทุบหนัง
ทุบแต่คนแก่บ่รอด
ม่วนเฮฮากันไปเนาะเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะมีบรรยากาศ
อันนี้ก็คาแรคเตอร์มันก็มักน้ำใหญ่เนาเนาะซื้อ2โลได้กินอยู่โลนึง เดือนอันเน่า
อาเมียนอาเมียนป้ง
ว่าเพิ่นซื้อตัวแม่ค้าเขากวาดออกเลยดิ กวาดทิ่มแล้วนะครับ
<laughs> เออ
ที่จริงบ่ได้ซื้อ
เออที่จริงบ่สิซื้อ
ที่จริง เออบ่ได้ซื้อดอก
ไปเอาเก็บเอาอยู่ตลาดดาวเฮือ โอ้ความลับเลยนี่ความลับ
บ่นะแม่บ่อยาก
แม่น
ยิ่งใหญ่
หูมัน
บ่ความลับบ่นี่
เลยนี่
เด้ออย่าเอาลงเด้
สมพ่อรอก้านจนเหี่ยวบักลำไยกัน
บ่หามา
<laughs> ก้านจนแข็งเลยอะ
บ่ได้ซื้อข้อยไปเก็บเอาตรงเขาเจ้าแบบเลือกออกหั้นนะตัวมันเน่า
โอ้ก็แม่นแหละบ่าวจอน
โอ้ความจริงเปิดเผยแหละ
อย่าเอาลงไหน
อ้าวแม่นบ่
อะไร
กินแล้วเป็นตะยืงเถาะ นี่ของแท้เอาสิ
หมากลำไยเน่า
ซื้อมาทุเรียนมา
ทุเรียนทุเรียน
เออคืออยู่ตัวนี้
ทุเรียนทุเรียน
ปลาเดือนซ้ำสิกินกินจนเป็นหอนในพุ่นแหละ กินทุเรียนจนเป็นหอนในไปพุ่นแหละ
นี่
เอาหยอกนัวหัวม่วนเนาะกับบ่าวตุ้ย มาครั้งหนึ่งครั้งเดียวเนาะเอาหยอกเพิ่น
นั่นที่มาแบบเท่ๆเนาะ
อ๋อทุกคน สำหรับมื้อนี้นี่ก็ ทุกคนก็มีแต่ซ้ำนี่แหละเนาะ บ่าวดีมบ่าวคำศรีบ่าวอากอยก็บ่มาซัก ปิ้งก็บักหลายๆ โอ้ หลายเนาะมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการฉลองปีใหม่เนาะต้อนรับปีใหม่เมื่อคืนนี่ก็เคาน์ดาวน์ มื้อนี้ก็ต้อนรับปีใหม่เนาะด้วยการ
เมื่อคืนนี้เขาดาวส่งท้ายปีเก่าวันนี้
ตอน มาต้อนรับปีใหม่
อืม
ก็คือมื้อนี้ก็ขอบใจเนาะผู้สนับสนุนหลักก็คือแบะตัวหนึงไอ้ตุ้ยกลางนาเฮา
เออแต่ผู้สนับสนุนนำแม่น บิ๊กใหญ่
บิ๊กใหญ่
ว่าสะอิ้วมา
สีห้าละ
เงยกับสียาง
จัดตุ้ย
เอาเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ
จบหนังบ่สิจะเป็นหนังเลย
<laughs> มันยาก
หนังสันเลย
มันไหล59นาทีแล้วนะก็ว่า
หนังของวงเลย
ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องซิด ได้ ผ่านไปไว้เนาะอย่างน้อยหนึ่งก็ผ่านอีกแล้วทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเด้อเมื่อ เอาขี่มาเซ่เด้อ